ถ้าเลือกเอาช็อกโกแลตหนึ่งถุงครับ
กระฟี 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 เฮ้ยนี่ยาวแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เอ๊ะไปกินก่อนดีกว่า โอ้ยมือนิดหน่อยเอือก มิวโอ้ย เอ้ย มากินข้าว เดี๋ยวฉันไปเอาอาหารก่อนดีกว่า นี่เอาอาหารและบรี กินตรงนี้มากิน หมดแล้ว เอ๊ะ ฉันอยากกินช็อกโกแลตจังเลย มาเรียกยังไงวะอืมช็อกโกแลตช็อกโกแลต ปิ๊กโกแลตเอ้ย เรียกช็อกโกแลตนี่เลย โอ้ย รถน้ำมันหมดขอเติมน้ำมันหน่อยครับ เดี๋ยวแต่ฉันยังขี่ได้ต่อมี มีโอ้โหไม่มีเสียงเลยเอ้ยนี่ไงมีเสียง เข้าอู่ซ่อมรถ ผมขอเติมน้ำมันหน่อยครับ
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะฉันได้มาแล้วน้ำมัน เดี๋ยวฉันจะเติมให้นะ เดี๋ยวเราจะใส่นะครับ หนึ่ง
บาท สอง แปด สาม บาท ลองเทดูนะครับ รถเล่นได้เหมือนเดิมแล้วไปซื้อช็อกโกแลตดีกว่า มี ป้าป้าเอาช็อกโกแลตหนึ่งถุงฮะ
ได้เลยเติมดูป้าเอาไว้
ไปเลย อ่ะนี่จะเอาไป ขอบคุณนะป้า
บ๊ายบายเด้อ
ชิง โอ้ยกินตรงนี้แหละ แกะก่อนแกะก่อน แกะมาได้แล้วนี่แล้วก็มีช่องให้แกะต่อ โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย รสชาตินี่ก็ใช้ได้นะ หมดแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน